สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาเที่ยวกันที่ วัดพระพุทธบาทผาหนามนะครับอำเภอลี้จังหวัดลำพูนครับกับทริป ในวันนี้โอกิ๊ฟ Channel ครับผม ตอนนี้ก็ขึ้นมาถึงข้างบนแล้วครับคือที่จอดรถนะจะมีลานนี่ครับก็คือลานจอดรถกรุณาจอดรถชิดด้านในครับ ก็คือวันที่ผมมานี้เป็นวันจันทร์นะท่านผู้ชมก็คือนักท่องเที่ยวก็ไม่มีครับไม่ค่อยมีเลย ก็คือเวลาตอนนี้ก็ใกล้เที่ยงแล้วครับนี่เนาะนี่คือบรรยากาศด้านหน้าครับ ก็คือ ข้างบนเนี้ยก็คือเราจะขึ้นไปกัน นะ นี่ครับก็คือบรรยากาศโดยรอบครับก็คืออากาศจะร้อนหน่อยครับวันนี้นะตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นร้านกาแฟร้านอาหารอะไรประมาณนี้นะ โอเคเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมขึ้นไปข้างบนกันนะครับกับทริปในวันนี้นะเที่ยวพระพุทธบาทผาหนามเนาะอำเภอลี้จังหวัดลำพูนครับเป็นวัดที่มีจุดชมวิวที่สวยงามมากครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมขึ้นไปข้างบนกันนะครับผม ไปกันครับนี่ ขึ้นมาเลยเราก็จะเห็นยักษ์แล้วเนี่ยครับก็คือมีการ ถือเหมือนเป็นปืนเนาะ นี่ครับ คือข้างหน้าเนาะก็คือเป็นสีสันอีกอย่างหนึ่งนะครับของทางวัดเนาะ นี่ครับ ก็คือลืมบอกท่านผู้ชมไปก็คือวันนี้ผมจะมากับแม่ครับแม่มาเที่ยวเล่นที่ลำพูนครับแล้วก็หลานชายนะ นี่ครับก็คือมากับแม่แล้วก็หลานนะวันนี้สามคนครับเจ๊กิมไม่ได้มาเจ๊กิฟนอนอยู่บ้านครับนี่ครับบรรยากาศ ด้านในเนาะที่เราเข้ามาเป็นจุดแรกเลย นี่ครับ เอ่อจะมีบูชาบูเอ้ยเชิญบูชานะวัตถุมงคลครับของทางวัดบริเวณตรงนี้นะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นลานนะก็จะมีโคม เยอะๆครับบริเวณตรงนี้อ่ะนี่ครับ ก็คือข้างบนก็จะมีป้ายบอกว่าห้ามจอดรถกีดขวาง ทางเข้าออกครับบริเวณ ด้านล่างนะบริเวณตรงข้างล่างเราจอดรถไว้ครับอ่ะขึ้นมาครับท่านผู้ชม นี่ครับจุดแรกเนาะ ชุมชน ท่องเที่ยวนี่นี่ครับ บรรยากาศโดยรอบนะ อากาศค่อนข้างจะร้อนหน่อยครับช่วงนี้แต่พอมีลมครับอ่ะ ลมมีแบบ โบกเลย นี่เนาะ ข้างหน้าผมนี่ก็จะเป็นพระนอนนะ นี่ครับ ข้างล่างก็จะเป็นเหมือนน้ำตกนะแต่เขาไม่ได้เปิดน้ำนะตรงนี้ก็จะเป็นพญานาคนะ นี่ครับ ก็คือพระนอนนี่แบบโอ้โหทาปากสีแดงนะครับท่านผู้ชมสวยงามมากครับ แปลกตาอีกอย่างหนึ่งนะครับผมว่านี่ เนาะเดี๋ยวเล็บ เล็บเท้าเป็นสีชมพูนะ นี่ครับ ถ้าเขาเปิดน้ำตกน้ำอะไรตรงนี้น่าจะสวยนะผมว่า เขาไม่ได้เปิดอะไรเลย นี่ครับท่านผู้ชมท่านใดมาเที่ยวลำพูนก็อย่าลืมมาเที่ยวที่พระพุทธบาทผาหนามนะครับอำเภอลี้จังหวัดลำพูนกันนะครับ นี่นะตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนจะมีน้ำมีอะไรอยู่ครับตรงนี้ ภาพรวม อากาศค่อนข้างร้อนนะวันนี้ท่านผู้ชม แต่อย่างอย่างน้อยมันก็มีลมอะครับ นักท่องเที่ยวก็พอมีครับนี่ ขึ้นมาอยู่ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมขึ้นไปไหว้พระข้างบนแล้วก็ชมวิวกันข้างบนกันนะครับกับโอกิ๊ฟ Channel วันนี้นะ ท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ขึ้นมาถึงจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งแล้วครับก็คือจะมีสองจุดนะจุดตรงนี้ก็ จุดหนึ่งแล้วก็จุดด้านหน้าผมอีกจุดหนึ่งครับจุดตรงนี้จะเล็กหน่อยหนึ่งนะครับจะมีพระวิหารนะ แล้วก็มาตรงนี้ก็จะมีมีป้ายแล้วก็คือประมวลภาพชมวิวนะทิวทัศน์สวยๆงามๆหนึ่งเดียวของเมืองลี้ครับ บนยอดดอย วัดพระพุทธบาท ผาหนามอำเภอลี้จังหวัดลำพูนครับนะ นี่ครับท่านผู้ชมก็จะมีรูปภาพต่างๆนะนี่ก็คือตอนพระอาทิตย์ขึ้นนะแต่ผมมาก็คือจะเที่ยงแล้วครับก็คือไม่ได้ดูพระอาทิตย์ขึ้นครับจุดตรงนี้ถ้าท่านผู้ชมท่านใดอยากดูพระอาทิตย์ขึ้นก็ ก็มาแต่เช้าๆหน่อยครับก็คือจะเห็นนะนี่นะตรงนี้ก็คือทางขึ้นที่ผมถ่ายมาตอนแรกนะก็คือยังไม่มีตรงขอบตรงนี้นะท่านผู้ชม นะ ตรงนี้ก็ ตอนนี้ก็มีไปแล้วแต่ตอนที่เขาถ่ายตอนนี้ยังไม่มีนะก็จะมีป้ายบอกว่าจุดชมวิวจุดฝั่งนู้นครับยังไงเดี๋ยวผมหลังจากนี้เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูกัน นะก็จะมีภาพตอนกลางคืนด้วยนะ นี่ครับภาพพิธีต่างๆ นี่ก็อยู่หน้าวิหารพระ ธรรมราชาครับผมเดี๋ยวยังไงผมจะพาท่านผู้ชมขึ้นไปไหว้สักการะ พระธรรมราชาด้านบนกันนะครับก็คือคุณแม่ก็ขึ้นไปก่อนแล้วแหละ ก็จะชันขึ้นมาหน่อยนึงครับท่านผู้ชม นี่ครับ เหนื่อยไหมครับคุณแม่ เหนื่อยเลยเนาะ
ไม่เหนื่อยหรอกไอ้ทำบุญไม่เหนื่อยหรอก
นี่ครับท่านผู้ชมท่านใด มาเที่ยวลี้ก็อย่าลืมมาเที่ยวที่ พระพุทธบาทผาหนามนะครับขออนุญาตท่านผู้ชมนะครับไหว้สักการะ ก่อนนะครับผม ครับท่านผู้ชมจุดตรงนี้ก็จะมีแบบเชิญร่วมทำบุญนะครับค่าน้ำค่าไฟท่านผู้ชมท่านใดอยากร่วมทำบุญเป็นค่าน้ำค่าไฟก็เชิญได้นะตรงนี้ก็คือสามารถจะหยอดตู้หยอดไฟได้ครับท่านผู้ชม ในการช่วยเหลือค่าน้ำค่าไฟเนาะของทางวัดครับ
ไม่ว่าเลยว่าทางกระโดด
ท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็มาอยู่จุด สะพานบุญจารึกนะครับก็คือจะเชื่อม ติดกันนะครับ ระหว่างตรงนี้กับ วิหารอีกวิหารหนึ่งเนาะจะมีอยู่สองสองฝั่งนะท่านผู้ชมบริเวณตรงนี้ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูจุดชมวิวจุดไฮไลท์ของทางวัดแห่งนี้เลยนะก็คือจุดตรงนั้นนะ กับบรรยากาศมาเที่ยวในวันนี้ครับ พระพุทธบาทผาน้ำเนาะจังหวัดลำพูนครับอำเภอลี้ ครับผมไปไปกันครับ อีกจุดหนึ่งนะครับตรงนี้จะเป็นประวัติความเป็นมาของพระธาตุเจดีย์เนาะท่านผู้ชมสามารถจะหยุดสต็อปแล้วสามารถจะ ซูมอ่านได้ครับตรงนี้ เอาท่านผู้ชมผ่านเข้ามาตรงนี้ทางเดินระหว่างสะพานบุญจารึกนะก็จะมีนี่ครับตู้ไปรษณีย์ ออมบุญ นี่จะมีบอกอยู่บุญส่งให้บิดามารดาผู้มีพระคุณเนาะส่งให้เจ้ากรรมนายเวรเนาะ ส่งบุญให้ตัวเองและครอบครัว ทำบุญค่าน้ำค่าไฟชำระหนี้สงฆ์ ตู้ไปรษณีย์ออมบุญครับนี่แล้วก็จะมีมาเชิญ เชิญทำบุญกตัญญูบูชา คุณท่านผู้มีพระคุณทั้งหลายทั้งที่มีชีวิตอยู่และที่ล่วงลับไปแล้ว มากน้อยตามศรัทธาสาธุ ให้ หย่อนเงินลงในช่องตาม หัวลูกศร นี่ครับ ตามที่บอกนะประมาณนี้นะท่านผู้ชมท่านใดมาเที่ยวก็อย่าลืมร่วมทำบุญในตู้ไปรษณีย์ออมบุญกันด้วยนะครับ นะ โอเคไปไปจุดต่อไปครับ นี่ครับท่านผู้ชมต้องขึ้นมาลานบุญแล้วครับสุกัล สุกัลยาเนาะ วิหารพระพุทธเกษมรักษา นี่ครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงจุดชมวิวเมืองลี้แล้วนะครับ นี่นะสุข สุขใจ สุขใจ นี่ก็คือบรรยากาศจุดชมวิวครับของพระพุทธบาทผาน้ำเนาะ เมืองลี้ครับนี่ก็คือเมืองลี้รอบๆเลยครับ เป็นยังไงท่านผู้ชมกับบรรยากาศวันนี้เนาะ วันนี้นักท่องเที่ยวไม่ไม่เห็นเลยครับวันนี้ วันนี้ก็จะเที่ยงแล้วละ นี่ครับบรรยากาศโดยรอบนะ ก็หมอกควันจะเยอะครับหมอกไม่มีนะควันเยอะควันจะเยอะเป็นพิเศษหน่อยครับ เป็นเหมือนหมอกนะ ครึมๆหน่อยข้างล่างนู้นก็จะเป็นถนนนะท่านผู้ชม ถนนตัดผ่านไป นี่คือบรรยากาศรอบๆครับ สวยงามนะผมว่าถ้าท่านผู้ชมท่านใดจะมาดูพระอาทิตย์ขึ้นก็เชิญท่านผู้ชมมาตอนเช้าๆหน่อยครับ จะเห็นพระอาทิตย์ขึ้นเนาะเห็นหมอกเห็นอะไรเงี้ยครับภาพก็จะดู ดูสบายตากว่านี้เยอะครับเพราะตอนนี้ก็มันจะเที่ยงแล้วครับมันเที่ยงแล้วแหละผมว่า นี่นะภาพรวมครับ อย่างน้อยก็มีลมครับ โบกโบยพัดผ่านหน้าไปอยู่ นี่บรรยากาศ เรียนเชิญครับท่านผู้ชมท่านใดมาเที่ยวลำพูนหรือมาเที่ยวทางภาคเหนือนะลำพูนเชียงใหม่ลำปางเนี้ยก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวที่ พระพุทธบาทผาหนามนะครับอำเภอลี้จังหวัดลำพูนกันนะครับเพื่อเป็นการเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจไป อีกในตัวนะผมว่าช่วงนี้นักท่องเที่ยวก็ไม่ค่อยเยอะ ผมมาวันจันทร์หรือเปล่าครับถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็น่าจะเยอะกว่านี้นะ นี่นะเป็นภาพและบรรยากาศรวมๆนะที่ผมนำมาฝากท่านผู้ชมในวันนี้ครับกับ โอ กิ๊ฟ Channel ครับผม จุดนี้ก็เป็นจุดรูปปั้นเหมือนเนาะของ สามครูบาครับก็คือองค์แรกก็ครูบา อภิชาติขาวปีครับ องค์ตรงกลางก็ครูบาศรีวิชัยครับแล้วก็ครูบาชัยวงศาพัฒนาครับ ก็คือทั้งสองท่านนี้ก็เป็นลูกศิษย์ของครูบาศรีวิชัยครับ ท่านที่อยู่ตรงกลางเนาะนี่ครับ ภาพรวมเนาะตรงนี้ นี่ครับ ครับท่านผู้ชมเป็นยังไงบ้างกับภาพและบรรยากาศที่ผมพาท่านผู้ชมมาเที่ยวในวันนี้เนาะก็คือมาเที่ยวที่อำเภอลี้ครับพระพุทธบาทผาหนามเนาะอำเภอลี้จังหวัดลำพูนครับก็คือเป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งที่สวยงามมากครับผมแนะนำนะท่านผู้ชมจะมาเที่ยวให้มาตอนเช้าๆหน่อยก็คือ ภาพข้างหลังผมเนี่ยท่านผู้ชมก็คือจะเป็นจุดที่พระอาทิตย์ขึ้นเนาะบริเวณตรงนี้ครับก็คือจะจะสวยมากเลยแต่ตอนนี้ผมมาก็เที่ยงกว่าๆแล้วครับ ก็คือ มันร้อนแล้วแหละ <laughs> ผมมาตอนนี้ถ้ามันเช้าๆหน่อยอากาศก็จะดีหน่อยครับกับบรรยากาศมาเที่ยวที่เมืองลี้เนาะ ผมว่าโอเคนะมันมันมันจุดชมวิวมันมันสวยอะผมว่า ก็ท่านผู้ชมท่านใดมาเที่ยวเหนือนะมาเที่ยวเชียงใหม่ลำปางหรือ ผ่านลำพูนก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวที่อำเภอลี้กันนะครับพระพุทธบาทผาหนามเนาะจังหวัดลำพูน สวยงามไม่แพ้ วัดนะครับวัดที่อื่นนะผมว่าก็โอเคนะว่า สวยสวยสวยใช้ได้อยู่ก็คืออยู่อยู่บนดอยนะอยู่บนเขาสูงขึ้นมามองไปก็จะเห็นถนนเห็นหมู่บ้านเห็นอะไรเงี้ยผมว่าโอเคอยู่ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอฝากช่อง โอ กิ๊ฟ Channel ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยจะได้เป็นกำลังใจให้ผม โอ กิ๊ฟ Channel เนาะทำคลิปใหม่ๆออกมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกเรื่อยๆครับ พยายามจะทำให้มันดีให้มัน smooth กว่านี้เยอะๆครับไปที่ต่างๆมั่งเนาะพาไปกินนู่นไปนี่มั่งนะวันนี้ก็มากับกับแม่ครับแล้วก็หลานชายเนาะกิฟก็นอนอยู่บ้านไม่ได้มาครับตัวน้อยก็ไปโรงเรียนอะไรประมาณนี้ครับก็คือ มากับแม่ครับสามคน วันนี้ก็ฝากช่อง โอ กิ๊ฟ Channel ด้วยครับถ้ามีคลิปใหม่ๆก็อย่าลืม ติดตามกันด้วยนะครับสำหรับ โอ กิ๊ฟ Channel อ่ะคุณแม่ เป็นไงบ้างครับวันนี้มาเที่ยวกัน
สบายมาก
สบายมากเลยแม่เพิ่งมาจากสุรินทร์ครับก็คือพาแกมาเที่ยวพักผ่อนอะไรด้วยเลยกับวันหยุดวันนี้เนาะ
ไม่ปวดไม่เมื่อยเลย
ไม่ปวดเมื่อยเลยเนาะครับผม โอเคครับผมก็ฝากช่อง โอ กิ๊ฟ Channel ด้วยแล้วเจอกันใหม่ใน คลิปหน้าครับ ขอขอบคุณท่านผู้ชม ชมตั้งแต่ ต้นจนจบรายการด้วยครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ
จ้า
สวัสดีครับ